สวัสดีเพื่อนๆ FC ตะโกเขยภูไททุกท่านครับ วันนี้ตะโกพามาชม แม่น้ำโขงนะครับ อยู่ ตรง ตลาดอินโดจีนนะครับ จังหวัดมุกดาหาร เราก็จะมองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ นี่ครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง ส่วน ด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เราก็จะยืนมองเห็น แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวนะครับ บ้านพี่เมืองน้องของเรา บรรยากาศ ช่วงนี้นะครับ น้ำโขง ขึ้นเยอะนะครับ เพราะเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ เป็นช่วงฤดูฝน บรรยากาศ ยามเช้านะครับ ซึ่งที่ตะโกอยู่นี่ก็ เป็นเวลา9 โมงเช้านะครับ นี่ครับบรรยากาศของแม่น้ำโขง จะเห็นว่าแม่น้ำโขงนั้นเต็ม นะครับ สวยงามมากครับ บรรยากาศของแม่น้ำโขงนะครับ ในช่วงฤดูฝนน้ำจะเยอะ วันนี้ตะโกเขยภูไทมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศของแม่น้ำโขง ในช่วงฤดูฝนมาฝาก เราก็จะเห็นแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวด้วยนะครับ เราก็จะ มองเห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ